กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้มาเยือนแดนอีสานถิ่นบั้งไฟโก้กับที่นี่จังหวัดยโสธร
คนยโสเฮามันคนยโส บ่ยิงยโสเฮาคนยโสธร
เปิดประตูสู่ยโสธรยุคใหม่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณบุญธรรม เลิศสุขีเกษม
พวกเฮาคนเมืองยโส
สวัสดีครับท่านว่าบุญธรรมครับ
สวัสดีครับ
ผู้ว่าครับยโสธรยุคใหม่ยุคประชาคมอาเซียนยโสธรจะต้องเคลื่อนทัพปรับกระบวนท่ายังไงบ้างผู้ว่าครับ
ครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องปรับนะฮะตำแหน่งของจังหวัด ให้เราเนี่ยให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงนะโดยเฉพาะในยุคประชาคมอาเซียน แล้วก็ยุคกระแส Green Product นะเพราะฉะนั้น position ของจังหวัดเราเนี่ยจะมีอยู่ 3 เรื่องที่สำคัญ อันที่ 1 ก็คือเป็นเมืองแห่งเกษตรอินทรีย์
โอ
ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์ในประเทศนะเกษตรอินทรีย์สู่สากล
้ สู่เวทีโลกเลย
มาตรฐานสากล
เมืองที่อาหารการกินสภาพแวดล้อมปลอดสารเคมีปลอดภัย
ปลอดสารเคมี ตามมาตรฐานสากลใน
โอ
ยุโรป้ในอเมริกาในออสเตรเลียนะฮะ
นี่เมืองเกษตรอินทรีย์อันแรกกันแล้วครับ
อันที่สองเมืองแห่งวิถีอีสาน
โอ้โหอันนี้เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมฮะเมืองบั้งไฟ
เรามีประเพณี
ยโสธร
บั้งไฟเนี่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง1 ใน 5เป็นประเพณีที่เขาจัดลำดับนะฮะ
อ๋อ
ประเพณีบุญบั้งไฟของยโสเนี่ยอยู่1 ใน 5ของประเพณีที่คนนิยมมาท่องเที่ยวนะครับสำหรับประเทศไทย
โอ้ครับอันนี้ข้อที่2ข้อที่3นะครับ
ข้อที่3เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของชาติเลยนะครับและยโสธรก็เป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทย โอ้
แต่ว่าท่องเที่ยวของยโสเนี่ยก็จะรวมข้อที่1ก็คือเกษตรกับข้อที่2คือ วิถีอีสานเนี่ยเป็นเมืองการท่องเที่ยวที่เน้นไปทางด้านวัฒนธรรมประเพณีและการเกษตรวิถีอินทรีย์นะ
โอ้ครับ งั้นทั้ง3ข้อนี้ก็จะพุ่งสู่เป้าหมายหนึ่งเดียวคือความเป็นยโสธรยุคใหม่สู่เวทีโลก
ยโสธร ยุคใหม่ ใช่ครับ
และประชาคมอาเซียน
ครับ
พูดถึงวิถีของชาวยโสธรเนี่ยอย่างหนึ่งนี่ผมก็เป็นแขกบ้านแขกเมืองมายโสธรครั้งแรกครับว่าครับ
ครับ
เขาจะมีพิธีอะไรให้เงี้ยเขาเรียก
บายศรีสู่ขวัญ
บายศรีสู่ขวัญนี่มีทั่วอีสานใช่ไหมผู้ว่าครับ
ซึ่ง เป็นประเพณีของพี่น้องชาวอีสานนะครับคือมีแขกบ้านแขกเมืองมาก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญทีนี้บายศรีคุณกฤษณะจะเห็นนะพานที่ทำจากใบตองเนี่ยนะครับที่ทำเป็น บายศรีเนี่ย อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะนักเรียนนะเยาวชนเนี่ยก็มีการสืบทอดตรงนี้มานะแล้วก็ในตัวตอนทำพิธีเนี่ยหมอพราหมณ์นะก็จะเป็นคนที่ทำพิธีเรียกขวัญให้กับแขกที่มาเยือน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการต้อนรับที่แสนอบอุ่นจากชาวบ้านชุมชนภูไทย บ้านห้องแสงแห่งนี้ ที่จะมีการต้อนรับแขกผู้มาเยือน ด้วยพิธีบายสีสู่ขวัญ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสวยงาม สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนเมืองบั้งไฟโก้แห่งนี้ ได้อบอุ่นและม่วนซื่นกันแบบนี้เนี่ยแหละครับ
นอกจากบายศรีสู่ขวัญเนี่ยก็ยังมีศิลปะการแสดงพื้นบ้านพื้นเมืองเยอะมากนะครับผู้ว่าครับ
จริงๆแล้วจังหวัดยโสธรเนี่ยเป็นจังหวัดที่ร่ำรวยในเรื่องของวัฒนธรรมนะเรามีวัฒนธรรมเนี่ยเรามี9อำเภอแต่ละอำเภอเราก็จะมีวัฒนธรรม จุดเด่นๆของแต่ละอำเภอที่ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะ
อ๋อ
อย่างที่ มหาชนะชัยก็จะมีประเพณี มาแห่มาอะไรเขาตอกอันนั้นก็เป็นเอกลักษณ์แต่ว่าที่เราไปที่ห้องแซงนะครับที่อำเภอเลิงนกทา
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นประเพณีของชนเผ่าภูไทยนะ
เผ่าภูไทยนี่มาจากไหนครับผู้ว่าครับ
ในอดีตเนี่ยชนเผ่าภูไทยเนี่ยข้ามฝั่งน้ำโขงมาจากประเทศลาวนะก็จะมาอยู่หลายจังหวัดในภาคอีสานตามริมขอบลุ่มแม่น้ำโขงนะเพราะเลิงนกทาเนี่ยห่างจากเอาถ้าจะขับรถไปสุวรรณเขตนะครับ
อ๋อ
แค่40 นาทีก็ข้ามไปสุวรรณเขตได้แล้ว
โอ้ โอ้
นะ
ใกล้ประเทศเพื่อนบ้านคือลาวมากกว่าใกล้ตัวเมืองเลยนะครับ
ครับลาว ใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นคนทางเลิงนกทาเนี่ยหลายคนเนี่ยเวลาจะไปซื้อข้าวซื้อของบางคนอาจจะไปที่มุกดาหาร
โอ
เพราะแค่ไม่ถึง40
้
โลถึงแล้ว
งั้นเลิงนกทาเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเหมือนกับศูนย์รวมประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ล้ำค่าที่สืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้
ครับ อย่างที่เมื่อวานเนี่ยที่เราได้ดูเนี่ยนะครับที่ห้องแซงเนี่ยเขาก็จะมีภาษา ที่เป็นของตัวเขาเอง
อ๋อ ภาษาพื้นเมืองเขาเลยเหรอครับ
ซึ่งถ้าฟังกับเทียบกับภาษาอีสานทั่วไปเนี่ยก็จะแตกต่างกัน
อ๋อ
นะครับการแสดงนะเชิงประเพณีเนี่ยเมื่อวานที่เราได้ชมเป็นการแห่กาบเซิงซึ่งเขาเป็นแชมป์ ของจังหวัดยโสธร
ก็มาจากเลิงนกทานี่แหละครับโอ้โหนี่เป็นดินแดนของศิลปินเพลงพื้นบ้านด้วยนะครับ
เลิงนกทานะฮะ แม่เพลงเมื่อวานที่แต่งให้คุณกฤษณะเนี่ยนะก็เป็นคนที่มาแชมป์ยโสธร
ครับ แชมป์ยโสธรโอ้โหนี่ครับ
เรียกว่ายโสธรถือเป็นดินแดนที่ร่ำรวยด้วยศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายหลักสำคัญของผู้ว่าบุญธรรมเลยทีเดียว ที่ต้องการจะสืบสานอนุรักษ์ประเพณีเหล่านี้ ให้อยู่คู่กับท้องถิ่น และเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นจุดขายให้กับจังหวัดนี้ด้วยล่ะครับ
เห็นบอกหมู่บ้านหลายหมู่บ้านอย่างเช่นที่อำเภอเลิงนกทาเนี่ยก็กลายเป็นหมู่บ้านที่บริการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ด้วย นี่เริ่มทำเลยฮะ
เริ่มทำแล้วที่ห้องแซงนะฮะ
โอ้
ที่ห้องแซงเนี่ยเราก็ทำเป็นโฮมสเตย์แล้วก็นะมีตรงที่เราได้ชมการแสดงว่าเรียกว่าลานวัฒนธรรม
โอ
คนผู้ไทยห้องแซงนะก็จะมีการรวมทั้งบ้านจำลองเพราะคำว่าวิถีอีสานเนี่ย
้ โอ้
ตัวบ้านเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่า
ส่วนพื้นที่ภายในโฮมสเตย์บ้านห้องแซงนี้ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนมาสาธิตและจัดจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวได้ชิมช็อป อุดหนุนสินค้าของชาวบ้านได้ในราคาย่อมเยาอีกด้วยล่ะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญก็คือการทอผ้าพื้นเมือง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียว
ที่ยโสธรเนี่ยแต่ละที่จะผ้าจะไม่เหมือนกันอย่างที่ผมใส่อยู่นี่อีกหลายอำเภอก็จะมีลวดลายของตัวเองนะ
ทุกอำเภอมีหมดนะครับและมีหลายแบบด้วยนะครับ
ทุกอำเภอ หลายแบบกำลัง จะเป็นของที่ห้องแซง
ก็เลิงนกทาเลยนะครับ
ก็จะเน้นความเรียบง่ายในสีสันสังเกตนะ
อ๋อ
โดยทั่วไปจะเป็นสีครามกับสีดำนะแต่ประยุกต์หน่อยก็จะมีใส่เนี่ย
โอ้มีสีสันหน่อย
ใส่ลายสีสันเข้าไป
โอ้ในตัวนี้ผมชอบมากดูแบบเสื้อแบบ
นะ และดูกระดุมเนี่ยนะก็จะไม่ใช่กระดุม
วิถีชาวนาหม้อห้อมเลยครับ กระดุมนี่เอาทำมาจากอะไรกะลามะพร้าวฮะ
ธรรมชาติกะลามะพร้าวนะครับ
วัสดุจากธรรมชาติในพื้นที่เลยนะครับ
ครับ ย้อมก็ย้อมคลาม
โอ้โหเนี่ยสัตว์แล้วก็ดูเท่นะครับ
อีกหลายอำเภอก็จะมีลวดลายของตัวเองนะ
ทุกอำเภอมีหมดนะครับและมีหลายแบบด้วยนะครับ
ทุกอำเภอ หลายแบบกำลังจะทำการรวบรวมลายผ้านะแล้วก็ทำประวัติความเป็นมานะแล้วก็ บอกกล่าวถึงว่าลายนี้สื่อถึงอะไรนะคล้ายๆกันทำเป็นมินิพิพิธภัณฑ์ผ้า
โอ้ครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ที่ไปเลิงนกทาเนี่ยผู้ว่าก็พาผมไปดูในหมู่บ้าน
ครับ
ที่พ่อแก่แม่เฒ่าหลายครัวเรือนนะครับก็ทำการทอผ้าอยู่นี่เป็นวิถีปกติเขาเลยเหรอครับ
เป็นวิถีปกตินะครับปกติแล้วเนี่ย
อ๋อ
ในอดีตนะ พอทำหมดฤดูการทำนา ก็จะใช้เวลาว่างในการทำผ้าต่างๆเนี่ยทอผ้า
โอ้ครับแล้วก็จะมีหมอลำขาดไม่ได้นะครับในแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนี่นะครับ
ไม่ได้อัน นั้นถือว่าเป็น อยู่ในสายเลือด
โอ้ก็เก็บได้บรรยากาศมากฮะ
ของพี่น้องชาวยโสธร นะเพราะ
<laughs> แล้วหมอเพลงแต่ละท่านเนี่ยโอ้โห ผมแม่ปรมาจารย์นะครับ รุ่นเก่าเลยนะครับ โอ้
รุ่นเนี่ย เป็นแบบเป็นชั้นครูอะถ้าเรียกภาษาเพลงอะ
ก็เรียกว่ามีแขกไปใครมา ก็ต้องใช้บริการหมอแคนชั้นครู ที่อุ้ยดูจากลีลาแล้ว สงสัยจะเป็นแชมป์ทีมชาติเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ทางลาดยางไปถึงหมอง ทางรถทั่วบ้านแห่งง่าย เชิญได้ไปแวะเยี่ยม ผู้ไทยน้องละแน่เด้อ
และอย่างที่ท่านผู้ว่าได้บอกเอาไว้ เมื่อว่างเว้นจากการทำนาแล้ว ชาวบ้านก็จะมารวมกลุ่มกัน เพื่อทอผ้าอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วเรื่องทอผ้าเนี่ยทางจังหวัดท่านผู้ว่าให้การส่งเสริมไม่มีนโยบายยังไงบ้างครับ
คือในเรื่องผ้าเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้ว เราก็ส่งเสริมว่าวันศุกร์ทุกศุกร์เนี่ยนะฮะทุกส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนเนี่ยเรารณรงค์ร่วมกันแต่งกายด้วยผ้าพื้นถิ่นนะแต่ละ อำเภอเนี่ยก็จะมีผ้าของตัวเองเป็นเอกลักษณ์ก็ให้แต่งนะเป็นผ้าของตัวเอง
ครับ
ซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อทุกคนมาแต่งก็ต้องหาผ้า ก็จะมาส่งผลต่อเนี่ย
อ๋อ
การผลิตนะก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น
นี่แหละครับ มามีหน้าหลังๆนี่ป้าไม่หยุดเลยนะครับ ปั่นทั้งวันเลยครับเพราะว่าออเดอร์เยอะเหลือเกิน
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อนี่เห็นผลเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจังหวัดเป็นนโยบายและผู้ว่าสั่งการให้ขอความร่วมมือเลยนะทุกหน่วยงานราชการ
ครับ
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์
แต่งผ้าไทยพื้นเมืองของเรา
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจ และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีกทางหนึ่งด้วยนะ แม่เรียกว่าทอผ้าครั้งเดียวได้ประโยชน์หลายต่อจริงๆ
อยู่เสบยไม่เคยรุ่มร้อน มองทางไหนก็น่าอ่อนซอนยโสธรเมืองทรง
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมอนุรักษ์วิถีถิ่นวิถีไทย ก็คือกิจกรรมการตักบาตรย้อนยุคที่บริเวณถนนคนเดินเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้นี่แหละครับ
พฤษภามีบุญบั้งไฟ แห่เสริงยิ่งใหญ่ร่ำลือไปทั่วทิศ
แล้วเมื่อตักบาตรเสร็จก็ยังสามารถเดินเล่นชมตึกเก่าสไตล์ชิโนโปรตุกีสได้อีกด้วย ชิลไปไหนล่ะครับเนี่ย
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
นี่แหละครับวัฒนธรรมประเพณีส่วนหนึ่งของเมืองบั้งไฟโก้ที่ร่ำรวยและรุ่งเรืองด้วยวัฒนธรรมแห่งนี้เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่และเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายแง่มุมให้น่าค้นหาเรียกว่ามาแล้วจะหลงฮักยโสธรกันแบบไม่รู้ตัวเลยเด้ออ้าย
ใจไปให้คนไกลบ้านไกลจากอีสานอย่าได้ลืมบ้านเฮา ยโสธรยโสธรบ้านเฮา ยโสธรยโสธรบ้านเฮา
ยังรอหมู่เจ้ากลับมา รวมฝัน
คนยโสเฮามันคนยโส บ่ยิง